สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนคุยเรื่องวัดในเชียงใหม่กันอีกแล้วนะคะ เป็นวัดเก่าแก่กลางเมืองเลยค่ะ ชื่อวัดสำเภาอยู่แถวแถวตำบลศรีภูมิ วัดนี้น่าสนใจมากนะคะ คือถึงจะดูเก่าแก่สำคัญมากๆ แต่เหมือนไม่มีหลักฐานชัดๆ เลยว่าสร้างเมื่อไหร่กันแน่ ไม่มีการบันทึกไว้นะคะ
ใช่ครับ ซึ่งก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันสำหรับวัดที่ดูสำคัญขนาดนี้ แต่ถึงแม้จะไม่มีบันทึกปีสร้างที่แน่นอนนะครับ ไอตัวลักษณะสถาปัตยกรรมนี่แหละครับ มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย โดยเฉพาะเจดีย์ที่เป็นทรงล้านนาพื้นเมืองแท้ๆเลยครับ มันบอกได้เยอะเลยว่าวัดนี้ มีมานานแล้วจริง ๆ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นวันนี้เราลองมาสำรวจกันหน่อยดีไหมคะ ว่าจากสิ่งที่เราเห็นเนี่ย สถาปัตยกรรมของวัดสำเภาทั้งวิหาร อุโบสถ แล้วก็เจดีย์มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้าง
ได้เลยครับ เริ่มจากวิหารก่อนก็ได้ครับ ตัววิหารนี่ถึงเราจะไม่รู้ปีสร้างเป๊ะๆนะครับ แต่พอดูโครงสร้างแล้วเนี่ย ชัดเลยว่าเป็นแบบล้านนาพื้นเมือง คือส่วนบนโครงหลังคาจะเป็นไม้ ส่วนผนังข้างล่างก็ก่ออิฐถือปูน สวยงามตามแบบฉบับช่างล้านนาเลยครับ
สังเกตเหมือนกันค่ะ ตรงบันไดทางขึ้นเหมือนจะมีสิงห์ปูนปั้นอยู่ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงหน้าบันอ๋อที่เป็นแผ่นสามเหลี่ยมข้างหน้าค่ะ ลายสวยมาก เป็นลายคล้ายๆ ต้นไม้ ดอกไม้ ปลายหลังคาก็ดูมีอะไรพิเศษพิเศษนะคะ
ใช่ครับ ตรงบันไดมีสิงห์ส่วนหน้าบันก็ปิดทอง เป็นลายพันธุ์พฤกษา หรือบางทีก็มีรูปสัตว์ผสมผสาน อันนี้สะท้อนศิลปะ ความเชื่อ ฝีมือช่างยุคนั้นได้ดีเลย ส่วนปลายหลังคาที่เห็นเป็นรูปเหมือนพญานาคอะครับ ที่โค้งๆหน่อย เขาเรียกว่า นาคสะดุ้ง เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของสถาปัตยกรรมล้านนา
นาคสะดุ้ง
ครับ แล้วก็จะมีไม้แกะสลักสวยๆที่ค้ำยันชายคาออกมา คล้ายๆ หูช้าง อันนั้นก็เรียกว่าค้ำยันหูช้าง พวกนี้เป็นองค์ประกอบศิลปะล้านนาที่พบได้ทั่วไปครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วอุโบสถล่ะคะ เห็นว่าคล้ายๆวิหารเลย มีอะไรต่างกันมากไหมคะ
โครงสร้างหลักๆ คล้ายกันครับ บนเป็นไม้ล่างก่ออิฐถือปูนเหมือนกัน แต่อาจจะมีรายละเอียดต่างไปบ้างเล็กน้อย เช่น จำนวนชั้นหลังคา อย่างวิหารเมื่อกี้เหมือนจะซ้อน 3 ชั้น แต่อุโบสถอาจจะแค่ 2 ชั้น หรือการตกแต่งหน้าบันก็อาจจะต่างกันไป อย่างอุโบสถวัดนี้ หน้าบันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ประดับด้วยปูนน้ำมันปั้นรูปสัตว์ มีลายปิดทองด้วยครับ ก็ยังคงความเป็นล้านนานั่นแหละครับ
ค่ะ แต่เหมือนที่คุยกันตอนแรกเลยว่า จุดที่สำคัญมากๆ ที่น่าจะพอบอกอายุวัดได้จริง ๆ ก็น่าจะเป็นองค์เจดีย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เจดีย์วัดสำเภาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นแบบล้านนาพื้นเมืองหรือล้านนาดั้งเดิมเลย ลักษณะเด่นๆนะครับ คือฐานล่างสุดเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็อาจจะมีมุมหยักๆเข้าไปหน่อย เรียกว่าฐานย่อเกต
ย่อเกต
ครับ แล้วถัดขึ้นมาก็จะเป็นฐานบัวกลมๆซ้อนกันขึ้นไป เรียกว่ามาลัยเถา จากนั้นก็เป็นส่วนองค์ระฆังกลมๆที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็ต่อด้วยส่วนยอดที่เป็นปล้องๆเรียกว่าปล้องไฉนแล้วก็เป็นปลียอดแหลมๆขึ้นไป บนสุดก็มีฉัตรประดับครับ
โห ฟังดูมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งเจดีย์ทรงแบบนี้รูปแบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นที่นิยมสร้างกันในยุคแรก ๆ หรือยุคที่อาณาจักรล้านนารุ่งเรืองมากๆเลย นี่เลยเป็นหลักฐานอย่างดีเลยครับ ที่บอกว่าวัดนี้เก่าแก่จริง ๆ ถึงจะไม่มีเอกสารมายืนยันก็ตาม
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนสถาปัตยกรรมมันบันทึกเรื่องราวของตัวเองไว้เลยนะคะ แล้วปัจจุบันวัดก็ยังดูสมบูรณ์ สวยงามมาก แสดงว่ามีการดูแลรักษาอย่างดีมาตลอด
แน่นอนครับ วัดได้รับการบูรณะดูแลรักษาอยู่เสมอทำให้สภาพยังคงดีและก็สวยงามอย่างที่เราเห็นกัน ประกอบกับทำเลที่ตั้งด้วยนะครับ คืออยู่ใจกลางคูเมืองเก่าเชียงใหม่เลย เดินทางสะดวกมาก ก็เลยเป็นที่นิยมทั้งคนเชียงใหม่เอง แล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยากจะมาชมศิลปะล้านนาสวยๆ หรือว่ามาไหว้พระทำบุญกันครับ
ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ วัดสำเภาเปรียบเหมือน อัญมณีเม็ดงามทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมล้านนาเลยนะคะ ที่ซ่อนตัวอยู่กลางเมืองเชียงใหม่ ถึงจะไม่มีบันทึกปีสร้างแบบชัดเจน แต่โครงสร้างต่างๆ ทั้งวิหาร อุโบสถ โดยเฉพาะเจดีย์นี่แหละ ที่ช่วยบอกเล่าเรื่องราวความเก่าแก่ ความสำคัญของวัดนี้ได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ การที่วัดสำคัญแบบนี้กลับไม่มีประวัติการสร้างเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนเนี่ย มันก็ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมล้านนาในอดีตได้บ้าง หรือวิธีการบันทึกเรื่องราวของเขาในสมัยก่อน หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ ซ่อนอยู่ แล้วก็รอวันที่จะมีคนมาค้นพบเพิ่มเติมในอนาคตอีกก็ได้ ใครจะรู้ล่ะครับ